แล้วเขาจะเห็นเราไหมเนี่ย เราจะเห็นเขาไหมเนี่ยมันโยมไปเยี่ยมลูกหลานใช่ไหมโยมก็มีร่างกายไปก็ดูไงนี่วันนี้เด็กๆก็มาเยี่ยมหลวงพ่อเนี่ย วันนี้ไปวัดตั้งแต่สามขวบนะ สามขวบดีๆไปตั้งแต่สามขวบดังๆตอนนั้นดังๆหกขวบ ตอนนี้พวกนี้พวกนี้ ตอนนี้ดังๆจบแล้ว จบหมอแล้วเป็นหมอเป็นหมอชันสูตรศพนะโยมผ่าศพอยู่เก่งมาก ดีๆก็ไปเรียนหมออยู่ขอนแก่น แต่ที่หลวงพ่อบอกเนี่ยมันมีแต่ความเกิดดับเกิดดับไปดังๆก็ไปผ่าศพเนี่ย โยมศพมันเป็นของใครอะ โยมนึกถึงสึนามิก็ได้ที่มันกองเป็นภูเขาว่าแต่ก่อนนั้นนะโอ้โห มันใช่ของฝรั่งไหมของคนจีนญี่ปุ่นเกาหลีของคนไทยไหม ลูกศิษย์หลวงพ่อเนี่ย จอยนี่แหละเลขามิชีสันตนีเนี่ย ไปช่วยไปช่วยสึนามิ เล่าให้หลวงพ่อฟังบอก มันไม่รู้เลยว่าเป็นศพไทยศพฝรั่งศพแขกมันเหมือนกันหมดเลย คือว่าศพท่านท่านกวี มันจะเขียวๆดำๆไงอืดเหมือนกันหมดเลยวันนั้นไป มิชีสันตนีกับห่วงเหมือนกัน ที่ตอนมิชีสีตายนั่นห่วงเนอะ ไปกระจอยด้วยผิวสีค้ำไปเลยไหมอ๋อ แล้วเป็นของใครอ่ะ ห่วง ของมิชีสันตนีไหมไม่ใช่จอยจอยบอกเห็นแล้วเห็นแล้วเลยนะ ปรงเลยเหรอจอยว่าไงนะ เห็นแล้วมันมันมันยอมรับความจริงอะนะ ว่ามันไม่ได้มีเขาในร่างกายจริงหรอกใช่ไหมมันเป็นแค่ เป็นแค่สิ่งที่อาศัยใช้ชั่วคราวเท่านั้นนะแล้วพอตายมันก็เป็นของใคร แต่ว่าความตายเป็นของใครมันก็ไม่มีใครเป็นเจ้าของนะโยมถ้าโยมนึกถึงสึนามินะยิ่งเห็นภาพชัดเลยกองเป็นภูเขาเลย <laughs> จอยอีกคนหนึ่งนะที่อยู่กับแม่ชีสันนีเล่าให้หลวงพ่อฟัง มันเหมือนกันหมดเลยไม่รู้เลยว่าคนแขกคนฝรั่งคนอะไรเขียวดำอืดกองเป็นภูเขา <laughs> แต่กลิ่นมันก็เหม็นน่ะกลิ่นศพที่เขาเล่าอะนะ ดังๆก็ไปผ่าศพเนี่ยสามสิบกว่าศพเลยจบหมอ แต่ตอนนี้ก็วันหนึ่งร่างกายมันต้องตายนะแต่มันคิดว่าแล้วมันตายมากี่ชาติแล้วล่ะ ใช่ไหมโยมตายเป็นภูเขาเรากาที่พระเจ้าตรัสเนี่ยไม่ใช่เราตาย แต่ถ้าไม่ประมาทที่หลวงพ่อบอกว่า ไอ้ตัวนามธรรมเนี่ยที่โยมจะต้องรู้จักมัน คือถ้ามันยังไม่ไม่ดับอุปทาน ไอ้ตัวยึดมั่นมันยังไม่ดับนะอย่างเช่นที่คนเราตายแล้วเขาชอบกลับบ้านไปคิดว่าบ้านเราอยู่ที่นี่ ก็จะกลับไปในห้าวันเจ็ดวันนะส่วนใหญ่เลยเพราะมันยึดว่าบ้านเราอยู่ที่นี่แล้วก็ยังมีความผูกพัน กับบ้านกับคนในบ้านอย่างเงี้ยถ้าลูกเล็กๆนะ บางคนตายแล้วก็ยังเป็นห่วงลูกอะไรเงี้ยมีลูกศิษย์หลวงพ่อนี่แหละ อายุสักสามสิบกว่าๆนะ เพื่อนเขาตายอุบัติเหตุ แล้วก็จัดงานศพอยู่ผีมันมาเข้า ผีมันมาเข้าเพื่อนอีกคนหนึ่ง ไอ้คนที่ถูกเข้ามันก็รู้ได้สงสัยเพื่อนอีกคนอยากจะเข้าร่าง เขาเลยปล่อยมันเข้ามาเมื่อเข้ามาก็ร้องไห้เป็นห่วงลูก ลูกมันยังเล็กอยู่ยังเป็นห่วงลูกแล้วก็ถามอยู่ที่ไหน บอกมืดไปหมดมองไม่เห็นอวิชชามันไงมันบังมันไม่รู้ว่านี่คืออะไร ที่อวิชชาบังหน้ามันมืดตื้อๆเนี่ย นี่บางคนตายแล้วก็จะหลงที่ก็ตายก็อยู่ตรงนั้นอะตายหัวโค้งแล้วก็ยึดหัวโค้งอะไรเงี้ย เพราะว่ามันมืดไงโยมมันไม่รู้ทางในสังสารวัฏว่ามันมันจะไปทางไหนต่อ นั้นโยมมาเรียนไว้ก่อนที่หลวงพ่อบอกเนี่ย มันก็จะไปตามอุปทานนะกับตัว กับตัวกรรมและก็ตัวชาติ คือไอ้ตัวกรรมเนี่ย ถ้าพูดโดยโดยทั่วไปนะของคนตายนะก็จะมีกรรมนิมิตมาปรากฏ กับคตินิมิตมาปรากฏอย่างนี้โยมต้องเตรียมไว้ กรรมก็คือที่ว่าคนไปฆ่าวัวฆ่าควายที่โยมเห็นใน หนังสือพวกกฎแห่งกรรมแล้วกันนะของหลวงพ่อจรัญบ้างของทอเล็งพิบูลอะไรพวกนี้ คนไปฆ่าวัวฆ่าควายก็มีหน้าวัวหน้าควายมาปรากฏเรียกกรรมที่ทำเอาไว้ไงนี่เขาไม่เคยฝึกสติ นี่ไปฆ่าวัวฆ่าควายวัวมันร้องไงควายแล้วเขาก็ร้องตามนั้นไงโยม มันจะได้ยินเสียงร้องครวญครางเหมือนวัวเหมือนควายเหมือนหมูถูกฆ่าอะไรเงี้ยเพราะมันไม่ได้ฝึกสติมันก็ไปอินกับภาพที่ปรากฏเนี่ย เขาเรียกกรรมนิมิตกรรมนิมิต มาปรากฏส่วนคนที่ทำความดี โยมไปค่อยช่วยสร้างโบสถ์ช่วยสาศาลาทำ ทำบุญอะไรต่างๆนานามันก็มีนิมิตมาปรากฏไงที่ทำเอาไว้ ก็จะเป็นรูปวิมานเป็นรูปอะไรอย่างนี้เขาเรียกเขาเรียกกรรมนิมิตส่วนคตินิมิตมันก็มีสุคติกับทุคติอย่างนี้ สุคติอย่างเช่นพระเจ้าตอนที่ท่านเป็นพระโพธิสัตว์นะ ท่านยังไม่เป็นพระเจ้านะก็ทำทานรักษาศีลอะไรอย่างเงี้ยนะ พอท่านจะตายเรียกจิตดวงสุดท้ายในของพระเจ้าท่านใช้เขาจิตดวงสุดท้ายเหมือนกันนะตอนเป็นพระโพธิสัตว์เนี่ยรักษาศีลไว้ ก็จะมีพวกเทวดามารับเห็นไหมโยมอันนี้ก็จะปลอดภัยหน่อยไม่ค่อยกลัว อย่างคิดว่าตายแล้วมีเทวดาสาวมารับห้าร้อยเนี่ย แหมหลวงพ่อจะตายตอนนี้ไม่อยากอยู่นะ <laughs> คือถ้ามันคิดอย่างนั้นนะเบียอากงคนหนึ่งอะแกป่วย แกป่วยแล้วก็ ซึมเศร้ากลัวตายหลวงพ่อบอกอากงไม่ต้องกลัวหรอกเดี๋ยวมีเทวดานะฟ้ามารับห้าร้อยหลวงพ่อ ไปเลยดีกว่ามั้ง คือคิดแบบสุขสนุกกันโยมอากงคิดแบบขำๆนะ ตกเข่าฉาดเลยอากงบอก คือฝรั่งเขาถึงว่าให้กลัวตายอยู่ถ้าเขาคิดว่ามันจะไปเจอนางฟ้าเงี้ยเข้าใจไหม มันก็จะรู้สึกเออมันจะไปกลัวทำอะไรวะอะไรเงี้ยอย่างคุณดอกเตอร์เจนกดดอลที่อายุเก้าสิบเอ็ดเขาคิดว่าเดี๋ยวขึ้นไปสวรรค์จะไปขี่มาเซราตีอะไรเงี้ยพวกนี้ก็จะจะไม่ค่อยกลัวนะเขาเขาคิดว่ามันจะมีความสุขกว่าอยู่พูดถึงอย่างนี้เขาจะไม่ค่อยกลัวแต่เขาก็คิดว่าชีวิตเป็นอย่างหนึ่งเอ้ยร่างกายอย่างหนึ่งชีวิตเราอีกอย่างหนึ่งมันก็ยังไม่ใช่เรื่องจริง เพราะไอ้ที่มันเหลืออยู่มันก็ไม่ใช่เราอยู่ดีมันเป็นอุปทานที่ยึดเอาไว้ไง เนี่ยจะไปยึดกับกรรมดีแล้วกันนะก็จะเป็น ก็จะมีสุคติหรือคติที่มันปรากฏก็คือมีเทวดานางฟ้ามารับ แล้วโยมว่านางฟ้าที่ไหนจะมารับโยม โยมว่าที่ไหน มันตลกมากเลยนะโยมเรื่องเนี้ย คือไม่ใช่ว่าผู้หญิงพวกนี้จะไปเป็นนางฟ้าโยมนะใช่ไหมโยมโยมเขาเขาจะเป็นนางฟ้าโยมไหมมันไม่เป็นหรอกโยม คือในพุทธกาลเนี่ย พระโมคคัลลานะท่านเหาะไปบนสวรรค์ แล้วท่านก็ไปเจอวิมานสวยนะแล้วก็มีนางฟ้าท่านไปถามว่า ตอนนางฟ้าผู้สวยงามเลอโลดแสงสว่างรุ่งเรือง ท่านมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรเขาบอก เขาเขาเป็นนางฟ้าของท่านปุณณเศรษฐีเนี่ยที่ใส่บาตรอยู่โลกมนุษย์ คนใส่บาตรยังไม่ตายนะโยมวิมานมันปรากฏกับนางฟ้ามันปรากฏเดี๋ยวนึกไหมคือไม่ใช่พวกนี้ไปเป็นนางฟ้าโยมนะ มันเป็นมันเป็น มันเป็นสัญลักษณ์หรือมันเป็นเขาเรียกว่า เป็น บุคลาธิสถานมันปรากฏเป็นรูปธรรมโยมมันไม่ใช่พวกนี้ไปโยมคือความดีของโยมเองนะที่มันปรากฏเป็นนางฟ้าบริวาร แบบหลวงปู่จันทาก็ได้โยม ท่านก็ตายนะตายเลยแล้วท่านก็ฟื้นตอนฟื้นมันท่านก็นึกได้เอ๊ะตอนเราตายไปเมื่อกี้นะมันมีเทวดาหนุ่มรูปหล่อใจดีพาไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ท่านก็เลยคิดว่าเอ๊ะเทวดาที่ไหนมันมาพาเราไปเที่ยววะ ก็นึกได้อ๋อมันคือคุณธรรมในตัวท่านมันออกมาเป็นเทวดาอยู่เห็นภาพไหม เรื่องนี้มันก็เลยคลาสสิกพอสมควรนะที่ว่ามันเป็น มันเป็นคตินิมิตมันจะมาปรากฏถ้าทำความดีนะก็จะเป็นสุคติอย่างนี้แต่ถ้าทำชั่วมันก็จะเป็น ทุกขติที่มันปรากฏก็จะมีคนถือหอกถือดาบน่ากลัวมารับมาอยู่ บางทีในพระสูตรในพระไตรปิฎกเขายังใช้คำว่าพวกนางนิรบาลเนี่ย มันก็มองได้สองอย่างอันหนึ่งมันอาจจะเกิดจาก symbolic ในตัวโยมว่าไปทำชั่วเดี๋ยวต้องถูกเขาจับไปลงโทษแน่มันก็เลยสร้าง symbolic น่ากลัวขึ้นมาเวลาโยมไปอ่านคนตายแล้วฟื้นนะมันเจอโยมบาลไม่เหมือนกันเลยบางคนใส่ชุดอย่างนั้นบางคนใส่ชุดสีกากีก็มี <laughs> ที่หลวงพ่อเปิดชอบดูนะ จากไอ้โยมบาลใส่ชุดสีกากี มันก็คงคิดถึงตำรวจทหารเลยนะเพราะว่ามันคงกลัวตำรวจจับมาไปฆ่าคน <laughs> แต่ถ้าโยมพิจารณาดูดีมันเป็น symbolic ทั้งหมดนะโยมถ้าโยมคิดว่ามันมีคน เจ็ดพัน ล้านคนเนี่ย โยมบาลมันจดชื่อใส่บัญชีหนังหมาเนี่ยแล้วมันจะเช็คทันไหมเนี่ยว่าใครใครทำชั่วบ้างโยมมันจดทันไหมวันวันหนึ่งใครทำชั่วบ้างเพราะมันโยมบาลจะต้องจดตลอดเวลานะว่าใครทำชั่วที่ไหนบ้างวงมันจดทันไหม เจ็ดพัน ล้านคนเนี่ย ใช่ไหมแล้วมันก็ต้องมาเปิดทีละหน้าโยมไปเนี่ยมันมันเป็นไปได้ไงว่าคนซึ่ง เจ็ดพัน ล้านคน เขาถึงบอกว่าบางทีมันมันเป็นมันเป็นสัญลักษณ์ที่ปรากฏขึ้นมา ว่าไปทำชั่วต้องถูกจับเข้าไปลงโทษแต่หลวงพ่อดูนะคนที่ตายแล้วฟื้นมาเล่าให้ฟังนะยมบาลไม่เคยเหมือนกันเลยโยม ยมบาลไม่เคยเหมือนกันเลยมันแล้วแต่ symbolic หรือยมบาลจีนจะมารับโยมไหม จะมียมบาลจีนมารับโยมไหมแล้วไปอยู่กับเง็กเซียนฮ่องเต้แล้วก็ไปเจอเตือป้อยไก่ แล้วก็เลยไปชวนไปกินหมูกระทะด้วยกัน <laughs> คือมันคือสัญลักษณ์เลยโยมมันคือสัญลักษณ์มันก็สวรรค์จีนมันก็แบบเก๋งจีนสวรรค์ญี่ปุ่นมันก็เก๋งญี่ปุ่นสวรรค์ฝรั่งมันก็เป็นแบบกรุงโรมโคธิกบาล็อกอะไรเงี้ยสวรรค์แขกก็เป็น <laughs> ฮาเลมเป็นอะไร มันคือความจำทั้งหมดที่มาไปสร้างเพราะถึงเรียกว่าตอนตายมันก็เป็นสังขารนิมิตสังขารก็คือสัญญา บวกกับเจตนามันก็จำแล้วก็ปรุงเป็นสังขารขึ้นมาสังขารนิมิตกรรมนิมิตคตินิมิตยังต้องซ้อมไว้ก่อนนะ ที่ว่าตายแล้วไม่ใช่ว่ามันศูนย์แต่ถ้ามันยังเหลือไอ้นามธรรมข้อนี้อยู่ก็คืออุปทานมันยังเหลืออยู่ใช่ไหมโยม และไอ้สิ่งที่ทำกรรมมันยังเหลืออยู่ไงมันไม่ได้มันไม่ได้ลบหายไปไหนนะมันมันยังมันยังอยู่ข้างใน โยมจะไปขโมยความจำพี่เป็นโตได้ไหม โยมขโมยไม่ได้เพราะว่าความจำใครความจำมันใช่ไหมโยม อันนี้ไอ้ความจำของโยมเขาขโมยไม่ได้นะแต่ถ้าโยมเก่งกว่านั้นหน่อยแล้วกันนะมันก็อาจจะไป อย่างเข้าสมาบัติเก้าแล้วก็ไปดับความจำทั้งหมดอย่างเงี้ยเขาเรียกสัญญาเวทยิตนิโรธก็จะเป็นนิพพานนะ นั้นพระที่เขา อะไรอะอย่างผู้เจ้าก็ได้โยมตอนท่านจะดับขันธ์ปรินิพพาน ท่านก็เข้าสมาบัติเก้าตัวที่เก้ามันคือสัญญาเวทยิตตเขาจะดับสัญญาทั้งระบบเลยโยม ดับสัญญาแล้วก็ท่านก็ถอยกลับมาฌานหนึ่ง ขึ้นฌานหนึ่งไปสู่ฌานที่สี่ ฌานสี่เขาละสุขละทุกข์ ละความดีใจเสียใจในการก่อนได้อยู่ที่อุเบกขาโยมนี่พอละสุขแล้วก็ไม่มีราคะละทุกข์ก็ไม่มีโทสะเขาไปติดที่อุเบกขาเขาออกจากฌานที่สี่แล้วเข้านิพพานคือเขาไม่ติดในฌานสี่แต่ถ้าเป็นพระอนาคามีเขาเขาออกจากฌานที่สี่ไม่ได้เขาจะไปเกิดสุทาวาสห้า คือเขาเป็นพรหมที่อยู่กับอุเบกขาเห็นไหมโยมก็เหมือนโยมอะโยมฝึกเข้าสมาธิเนี่ย บางทีมันก็ยังติดอุเบกขานะคือมันจะไม่ยึดกับอุเบกขามันก็ยังไม่มีกำลังที่จะไม่ยึดอะไรเลย พระเจ้าจึงใช้ว่าวิญญาณที่ไม่มีอุเบกขาเป็นอุปทานย่อมนิพพานไงแต่บางคนก็ไม่สามารถมีกำลังพอเข้าไปติดที่อุเบกขา อย่างนั้นพระเจ้าก็ดีเลยไหมท่าน ท่านป่วยโยมท่านป่วย ท่านก็เข้าสมาบัติเก้าแล้วก็พอสัญญามันดับ เวทนาบางส่วนมันก็ดับไปท่านก็ตัดอย่างนี้ไอ้ที่ท่านทุกข์กายมันก็ไม่ค่อยมีเพราะว่าจิตมันเข้าไปอยู่ในภวังค์ เขาใช้คำว่าภวังค์เลยแล้วกันนะของพระเจ้าเขาใช้โดยทั่วไปนะ พี่ในภวังค์เดี๋ยวก็ต้องซ้อมไว้ก่อนถ้าใครไม่อยากเจ็บตัวมากเนี่ย ก็เข้าสมาบัติเก้าให้เป็น ก็ดับสัญญาเวทยิตานิโรธความจำมันดับหมดแต่เขาก็จะไปดับความจำหยาบๆก่อนนะเหมือนเมื่อวานที่ที่นำภาวนากันเนี่ย ที่เรียกว่า จำได้ว่ามันดับเนี่ยเขาเรียกนิโรธสัญญา ในเวลาโยมจะดับแรกๆเนี่ยโยมจะไปดับสัญญาละเอียดมันดับไม่ได้เขาก็จะมาดับสัญญาหยาบๆก่อน อย่างโยมเข้าปฐมฌานอย่างเงี้ย มันจะไปดับเรื่องกามสัญญาเพราะมันออกจากกามฉันทะนิวรณ์ไงโยมเห็นไหมแล้วออกมาจากพยาบาทมันก็จะไปดับเรื่องพยาบาทใช่ไหมโยม ดับไปเรื่องหดหู่เรื่องฟุ้งซ่านอะไรอย่างนี้เป็นต้นดับของหยาบๆไปก่อนอย่างนี้ โดยโดยมาภาวนาไว้เช่นพุทโธพุทโธดูลมหายใจก็เหมือนกันมันก็จะไปมันก็ไม่มีเวลาจะไปคิดเรื่องกามไงไม่ไปคิดเรื่องพยาบาทก็ค่อยไปดับ ไอ้สัญญาหยาบๆในส่วนกามก่อนอย่างนี้ เดี๋ยวพอโยมเข้าอรูปฌานใช่ไหมเข้าอรูปฌานอย่างจมไปเพ่งอากาศไม่มีที่สิ้นสุดอากาศไม่มีที่สิ้นสุดอย่างนี้มันก็จะไปดับรูปสัญญามันจะจำแต่นามมาทำไงจำแต่เรื่องอากาศอย่างนี้เห็นไหม มันก็มันก็ แล้วก็แล้วก็ดับปฏิฆาสัญญาไอ้ความไม่พอใจมันจะถูกดับเพราะมันเหลือแต่อากาศไงโยม พุทธเจ้าก็ทำอย่างนี้นะพุทธเจ้าก็ทำอย่างนี้ แล้วก็ไปต่อวิญญาณไม่มีที่สิ้นสุดก็ไปดับเรื่องอากาศเหลือแต่วิญญาณ วิญญาณมันก็ไม่มีชื่อโยมมันเป็นแค่ชื่อสมมุติ ก็เป็นอากินจัญญายตนะฌานก็คืออะไรอะไรก็ไม่มี มันก็ยังเหลือมันก็เหลืออยู่คำนึงนะมันไม่ดับหมดนะ มันเหลืออยู่คำเดียวว่าอะไรอะไรก็ไม่มีอย่างนี้ นั่นอะไรอะไรก็ไม่มีมันจะว่าเป็นความจำก็ไม่ใช่ไม่ใช่ความจำก็ไม่ใช่ มันก็ไม่เหลือชื่อใครแล้วก็จะเป็นเป็นสมาบัติที่เก้าก็คือสัญญาเวทยิตานิโรธที่พอไม่มีชื่อใครมันก็ก่อกรรมเพราะมันมีอุปการในก่อนก่อกรรมมาอยู่ นี่เขาต้องซ้อมอย่างนี้ไปก่อนนะ พุทธเจ้าก็ซ้อม เข้าออกเข้าออกจนชำนาญอย่างเงี้ยว่าท่านจะดับขันธ์นิพพานได้ก็เข้าสมาบัติเก้าใช่ไหม เข้าสมาบัติเก้าก็ดับทั้งหมดแล้วดับออกไปจากกามภพ ไปอยู่ในรูปฌานก็ออกจากรูปฌานก็ดับรูปภพไปเข้าอรูปฌานเป็นอรูปภพก็ดับอรูปภพอีกก็เลยไม่ติดทั้งสามภพมาอยู่ทั้งทั้งกามภพรูปภพอรูปภพ แต่ถ้าไม่ได้นิพพานตรงนั้นนะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มันถูกจูงไป ท่านก็ถอยกลับมาอยู่ที่ฌานที่หนึ่ง แต่ขึ้นจากฌานที่หนึ่งไปอยู่ฌานที่สี่ออกจากฌานที่สี่แล้วดับขันธ์ไปในนิพพานอย่างนี้ แล้วฌานที่สี่ถ้าโยมเข้าฌานสี่จะว่า มันเป็นสภาพปกติ เป็นเขาถึงบอกว่าพระเจ้านิพพานด้วยจิตที่ปกติคือไม่ได้จิตที่อยู่ในฌานอยู่เพราะจิตที่อยู่ในฌานมันเป็นจิตที่สร้างองค์ประกอบขึ้นมา เหมือนทุกฌานมันเป็นการสร้างองค์ประกอบขึ้นมา นั้นในฌานที่สี่นะโยมไหมละสุขละทุกข์เนี่ย สุขก็ทำให้เกิดราคะทุกข์ทำให้เกิดโทสะถ้าไม่มีสุขมันจะมีราคะจากอะไรโยมแล้วไม่มีทุกข์มันจะมีโทสะได้ไงคือนิพพานมันคือไม่มีราคะโทสะโมหะใช่ไหมแต่ถ้าไปอยู่ที่อุเบกขามันจะเป็นโมหะมันจะไปเกิดเป็นเป็นพรหมเป็นพระนาคามีอย่างนี้ละสุขละทุกข์ละการดีใจเสียใจในการก่อนเสียได้สติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขา เป็นฌานที่สี่ท่านออกจากฌานที่สี่ จะคิดมันเป็นจิตแบบไหน มันคือจิตที่ปกติที่ไม่มีอะไรไงโยมเข้าใจไหมแล้วก็ดับขันธ์ไปได้เพราะมันไม่มีความผูกพันอะไร พระสารีบุตรก็เหมือนกันนะท่านก็ป่วย เลือดออกทวารอย่างเงี้ยท่านก็ไปสอนแม่ท่านได้โสดาบันแล้วท่านก็ นอนเอาชักเอาชาจีวรคลุมนอนตะแคงขวาแล้วก็เข้าสมาบัติเก้าแล้วก็ถอยมาอยู่ฌานหนึ่ง จากฌานหนึ่งไปอยู่ฌานสี่แล้วก็ดับขันธ์ปรินิพพาน พระ มหาประชาบารมีโคตมีเถรีก็เหมือนกันนะ ที่เป็นพระ แม่นมพระเจ้าพระนานาง ท่านก็มาลาพระเจ้าไปนิพพาน แต่ที่น่าสังเกตเรื่องนี้ก็คือ คือท่านสมัยชาติหนึ่งเนี่ย ท่านก็มีเพื่อนกันห้าร้อยคนนะเป็นเป็นชาวบ้านธรรมดาเป็น เป็นชาวสวนชาวไร่ชาวนาอย่างนี้นะยัง แล้วก็มีพระปัจเจกพุทธเจ้าเหาะมา น่าจะห้าร้อยองค์มั้ง แล้วท่านก็เลยไปถามว่า มาทำอะไรบอกจะหาที่จำพรรษา ท่านเลยถามว่าเป็นพวกผู้หญิงอย่างเราเนี่ย ช่วยทำกุฏิให้ได้ไหมบอกได้ก็เลยไปขอสามีว่าขอขอเวลาอาทิตย์ละหนึ่งวันจะไปช่วยสร้างกุฏิให้พวกให้พวกพระมาจำพรรษาเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ย ก็เลยชวนผู้หญิงกันไปห้าร้อยคนประมาณนี้แหละไปช่วยกันสร้างกุฏิแล้วชาติต่อมาท่านมาเกิดเป็น พระมหาประชาบารมีโคตมีเถรีนี่แหละที่ท่านก็แก่งอมแล้วท่านก็มาลาพระพุทธเจ้า จะดับขันธ์ปรินิพพาน ที่น่าสนใจก็คือว่า ผู้หญิงอีกห้าร้อยคนอ่ะบอกถ้าพระแม่เจ้าจะจะดับขันธ์พวกเราก็จะดับขันไปด้วยเขาก็เลยเข้าสมาบัติเก้าเหมือนกันแต่เขาไม่ได้แก่แล้วก็ไม่ได้ป่วยนะไอ้พวกนางนางนางภิกษุณีตัวเล็กตัวน้อยนะพวกหลวงพ่อเอ๊ะ อย่างนี้มา <laughs> คือยังนึกเอาแล้วกันนะห่วงนะ คือเขาก็ขอดับขันธ์พร้อมกันเขาก็เข้าสมาบัติเก้าก็เลยมีบางคนที่ ที่ ที่เขาตายก่อนแล้วกันนะแต่เขาเข้าสมาบัติเก้าแล้วก็ถอยมาแล้วก็เข้าฌานสี่ออกคือจิตก็ออกจากร่างไปแล้วกันห่วงคิดคิดเล่นๆนะก็มี ก็มีหรือที่เราเคยเห็นนะบางคนเขาไม่ไม่อยู่แล้วรู้จะอยู่ไปทำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เข้าสมาบัติคือถ้าเขาหมดหน้าที่นะหมดหน้าที่ เข้าสมาบัติเก้าแล้วก็มันก็ถอดเหมือนกับคนถอดจิตไปสวรรค์แล้วไม่กลับมามันคล้ายๆกันก็คือไม่ก็ไม่เข้าร่างแล้ว แต่ก็มีมีหลายแบบที่หลวงพ่อดู ในสมัยพุทธกาลบางทีก็มีพระที่ชาวบ้านเขาไม่เข้าใจ เป็นพระอรหันต์เนี่ยชาวบ้านไม่เข้าใจก็ชาวบ้านก็ชอบนินทาว่าร้าย ท่านก็เลยว่าอยู่ไปก็ชาวบ้านเขาก็จะบาปไง ท่านก็เข้ากสิณอากาศเหาะขึ้นไปในอากาศแล้วก็เข้าเตโชกสิณเผาร่างทิ้งหายวับไปเลย <laughs> ก็คือเขาไม่เหลืออะไรแล้วคือเขาไม่เหลือเรื่องราวจะต้องอยู่อะโยมแต่ถ้าอยู่ไปบางทีคนไม่รู้ไงก็ไป ไปดูถูกเขาบ้างไปแล้วทำให้อยู่อยู่ไปแล้วคนบาปเปล่าๆอันนี้อยู่ใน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 พระไตรปิฎกนั้นว่าเออมันก็มีแบบนี้ด้วยคือมันมีหลายแบบเลยโยมที่ว่าเพราะว่าร่างกายมันไม่ใช่ของเราอยู่แล้วนามธรรมก็ไม่ใช่ของเราอยู่แล้วทั้งหมดเนี่ย คือมันเหลือเหลือพวกอย่างเงี้ยอย่างท่านกวีก็ได้ หรือห่วงก็ได้อย่างเงี้ย คือถ้าเขาบรรลุอรหันต์เนี่ย เขาจะอยู่ไม่เกินเจ็ดวันนะเพราะว่าถ้าเขาอยู่แล้วคนไม่รู้นะไปล่วงเกินเขามันจะบาปกรรมนะถ้าเป็นฆราวาสเขาจะอยู่ไม่เกินเจ็ดวัน เขาจะต้องตายหายไปแต่ว่าเขาเขาไปทำบาปกรรมก็ไม่ทำหรอก มัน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 หมดเรื่องแล้วที่จะต้องเรียน ไม่รู้จะต้องเรียนหรือมันหมดเรื่องอะโยมหมดเรื่องหมดหลวงพ่อสอนนี่แหละสอนจนจะหมดจากเรื่องเรียน <laughs> ท่านกวีว่าจริงไหมว่ามันจะเรียนอะไรต่อล่ะสอนจนโอ้ นิพพานสิบเอ็ดทางก็สอนหมดแล้วอะไรก็สอนหมดแล้ว จนรู้จะเรียนอะไรแล้วเนี่ย แต่ใครทำจบแล้วจะอยู่ไปทำอะไรโยมจะทำมันมันไม่ไม่ต้องเรียนไม่ต้องทำอะไรอีกแล้ว คือถ้าเป็นฆราวาสนะก็มักจะตายภายในเจ็ดวันอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ไม่ใช่ว่าเขาเขาทำชั่วแล้วตายนะคือเขาอยู่ไปมันก็ชาวคนอื่นไม่รู้แล้วกันอย่างคุณห่วงก็ได้ ก็มีเพื่อนสองคน เพื่อนคนหนึ่งก็บรรลุอรหันต์เป็นผู้หญิงนะ แต่เพื่อนไม่รู้ไงโยมก็เลยไปใช้เขาให้ให้หยิบหวีให้หน่อยบอกเธอหยิบหวีให้ฉันหน่อยสิ เพื่อนคนที่เป็นอรหันต์ก็คิดว่าถ้าเราไม่หยิบให้เขาเขาจะโกรธเขาจะตกนรก ใช่ไหมโยมแต่ถ้าเราหยิบให้เขาเขามาใช้พระอรหันต์ทำงานเขาจะต้องเกิดเป็นคนใช้คนอื่น เขาคิดเอาไงดีวะหยิบให้มันแล้วกันเพราะถ้าไม่หยิบมันจะโกรธจะตกนรกไอ้หัวมันจะหนักกว่าเก่าเห็นภาพไหมหลวงพ่อ